ก็ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่อิสราเอลจะยอมรับและสหรัฐจะมีการอนุมัติจริงหรือเปล่า แม้จะยังไม่มีการยืนยันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่สะดุดตาสำหรับข่าวนี้เลยนะครับผมแน่นอนนั่นก็คือในเรื่องของตัวเลขการส่งระบบ Patriot มากกว่า เก้าสิบ ระบบไปให้แก่ยูเครน ซึ่งเชื่อกันว่าไอ้ เก้าสิบ ระบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นรถฐานยิงซะมากกว่านะ แต่อย่างไรซะตัวเลขดังกล่าวนี้ก็ถือมหาศาลมากๆเหลือเกิน และจะเป็นตัวเลขที่สร้างประวัติศาสตร์ในการทำสงครามอย่างแน่นอน แต่หากมองในแง่ดีคูณสองนั่นก็คือมันจะทำให้กองทัพยูเครนมีระบบป้องกันภัยอากาศที่ดีมากขึ้นหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะ เพราะจากเท่าที่ส่วนตัวไปเช็คมา มันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับผมที่มีขีปนาวุธเข้ามาโจมตีเมืองหลวงของยูเครนอย่างกรุงเคียฟ ซึ่งมันควรจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแม้จะอยู่ในสภาวะสงครามก็ตามดังนั้น แสดงว่าเวลาปัจจุบันนี้แม้ทางชาติในยุโรปและสหรัฐจะพยายามเสริมระบบป้องกันภัยอากาศให้แก่ยูเครน แต่มันก็ยังไม่หมดปัญหาในด้านนี้สักทีนะ โดยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้มีการรายงานว่าทางรัฐบาลสหรัฐกำหนดว่าจะได้มีการจัดหาระบบป้องกันภัยอากาศจำนวน เก้าสิบ เครื่องเลยนะครับผมเป็นระบบป้องกันภัยอากาศชื่อดังอย่าง Patriot และตกใจขั้นที่สามเนี่ยระบุว่ามันมาจากคลังแสงเก่าเก็บของกองทัพอิสราเอล ซึ่งกล่าวว่ามันอยู่ในคลังแสงของอิสราเอลโดยไม่ได้ถูกใช้งานอีกต่อไป ตามการรายงานข่าวของสหรัฐระบุว่าระบบ Patriot ดังกล่าวนั้นเป็นระบบที่ขาดความทันสมัย และอิสราเอลไม่สามารถใช้งานได้ เพราะพวกเขามีระบบป้องกันภัยอากาศที่ก้าวหน้ามากกว่าหลายเท่าตัวอยู่ในคลังแสงอยู่แล้ว ซึ่งใครหลายๆคนนั้นจะรู้จักกันดีเลยนะครับผมอย่างเช่น Iron Dome ที่เข้ามาทำการรบครั้งแรกอย่างประสบความสำเร็จในช่วงของปี สองพันสิบสี่ และนอกจากนี้อิสราเอลยังมีระบบป้องกันภัยขีปนาวุธนิวเคลียร์และความเร็วเหนือเสียงอย่างในชื่อของขีปนาวุธแอโร่และเดวิดสลิง ซึ่งทุกคนคิดดูนะระบบ Patriot เข้ามาในอิสราเอลครั้งแรกเนี่ยมันเข้ามาตั้งแต่ในช่วงของสงครามอ่าวครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับผมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยสหรัฐณขณะนั้นใช้ในการสกัดกั้นการโจมตีของขีปนาวุธโจมตีทางยุทธศาสตร์ของประเทศอิรักอย่างขีปนาวุธสกัดที่ได้รับการถ่ายโอนมาจากสหภาพโซเวียตซึ่งในเว็บไซต์ข่าวชาติตะวันตกรายงานความคืบหน้าไว้ว่าในวันที่เขากำลังเปิดเผยเรื่องราวการโอนย้ายระบบ Patriot นะครับผมมีการรายงานข่าวจากสามแหล่งตรงกันเลยนะระบุว่าภายในสัปดาห์นี้นี่แหละนะครับผมไม่เกินสิ้นเดือนมกราคมสหรัฐจะมีการขนส่งระบบสกัดกั้นดังกล่าวไปยังยูเครนด้วยเครื่องบิน ซี สิบเจ็ด Global Master สาม ของกองทัพอากาศสหรัฐจากฐานทัพอากาศของอิสราเอลฮัสเซลิมทางตอนใต้ไปยังเมืองเซซุฟที่ประเทศโปแลนด์ทางฝั่งตะวันออกที่ติดกับพรมแดนของยูเครนซึ่งเมืองดังกล่าวของโปแลนด์เนี่ยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการเคลื่อนย้ายอาวุธเข้าไปในดินแดนของยูเครนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ยังไงซะด้วยความเก่าแก่ของระบบ Patriot ก็ยังมีข่าวด้วยว่าสหรัฐจะไม่ปล่อยให้ระบบ Patriot ที่ส่งไปยังยูเครนนั้นเก่าสักทีเดียวนะเพราะเขาจะทำการอัปเกรดในเรื่องของระบบเรดาร์รถบัญชาการรวมถึงตัวขีปนาวุธให้ทันสมัยให้เหมาะสำหรับในการใช้งานในยูเครนด้วยแหล่งข่าวยังระบุด้วยว่าแม้การคัดเกรดหรือการอัปเกรดอาวุธจะทำให้ระบบ Patriot ที่ถูกส่งไปยังยูเครนน้อยลงแต่ก็เชื่อว่ากรุงเคียฟยังไงซะก็ต้องการอุปกรณ์เหล่านี้เป็นอย่างมากนะครับผมไม่ใช่เพียงแค่ตัวขีปนาวุธเท่านั้นนี่รวมถึงในเรื่องของระบบเรดาร์ด้วยที่ก็มีส่วนสำคัญอย่างมากในการสกัดกั้นและระบุภัยคุกคามจากรัสเซียได้ดีในอีกทางหนึ่งและเมื่อเราไปเช็คข่าวจากทางฝั่งของอิสราเอล โดยที่แรกคือสำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลก็ออกมายืนยันนะว่าณขณะนี้ทางโฆษกเขารู้เพียงแค่ว่ามีระบบ Patriot อย่างน้อยๆหนึ่งระบบถูกส่งคืนไปให้แก่สหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ทราบว่าระบบดังกล่าวจะถูกถ่ายโอนมอบให้แก่ยูเครนหรือไม่หรือแม้กระทั่งไปถามตัวเต็งโตที่สุดในอิสราเอลอย่างนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเขาเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับการโอนย้าย Patriot ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานี้ด้วยนะโดยปัจจุบันนี้เท่าที่มีการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะระบุว่าความเก่าแก่ของระบบ Patriot ในมือของอิสราเอลนั้นเก่าที่สุดเป็นระบบ Patriot เวอร์ชันแพ็กสองนะครับผมเป็นรุ่นที่สองจากการพัฒนาทั้งหมดห้ารุ่นที่อยู่ในมือของสหรัฐดังนั้นมันจึงไม่แปลกที่อิสราเอลจะมีการสั่งปลดระวางไปเป็นจำนวนมากแล้วที่ถูกผลิตและพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หากนับรวมอายุการใช้งานในปีนี้ก็คือ สี่สิบห้า ปีไปแล้วนะแต่ไงซะมันก็มีความสามารถในการสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยไกลต่างๆได้อย่างดีอยู่นะครับผมแต่มันก็จะเป็นลักษณะความสามารถในเวอร์ชันยุคสมัยสหภาพโซเวียตนั่นแหละนะปัจจุบันนี้รัสเซียมีการผลิตขีปนาวุธยุคใหม่ออกมาแล้วอย่างมากมายและขีปนาวุธจำนวนมากก็เป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงแถมยังถูกดัดแปลงให้มีการลดหน้าตักเรดาร์เพื่อให้ตรวจจับได้ยากมากยิ่งขึ้นเป็นหลายเท่าตัวดังนั้นสำหรับ Patriot รุ่นเก่าเก็บของอิสราเอลจึงถือว่าค่อนข้างจะใช้งานยากลำบากพอสมควรเลยนะในการสกัดกั้นอาวุธยุคใหม่ๆแต่ทางนี้หากไม่นับรวมขีปนาวุธพวกเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์ขีปนาวุธร่อนที่ใช้ความสามารถในการบินต่ำๆรวมถึงโดรนนะครับผมรุ่นดังกล่าวของอิสราเอลก็ยังสามารถใช้สกัดกั้นได้อยู่บ้างนะตามการประเมินและสำหรับความเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้สิ่งที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดก็คงต้องเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอิสราเอลและรัสเซียนะครับผมที่ปกติแล้วทั้งสองประเทศด้วยความเกรงใจในเรื่องของอำนาจรวมถึงผลประโยชน์บางอย่างปกติแล้วทั้งสองประเทศมักจะกระชับความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันดีมากซะยิ่งกว่าร้ายแต่ก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่านับตั้งแต่การล่มสลายของซีเรียและอิสราเอลเกิดสภาวะสงครามปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารัสเซียนั้นกระชับความสัมพันธ์กับอิหร่านอย่างแนบแน่นมากยิ่งขึ้นเดินทางไปมาหาสู่กันเนี่ยเหมือนเป็นบ้านของตนเองเลยและอิสราเอลก็ปฏิเสธที่จะส่งมอบความช่วยเหลือใดให้แก่ยูเครนอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาโดยตลอดด้วยการประกาศจุดยืนอย่างเป็นกลางและในฝั่งของรัสเซียเองอดีตก็ถือว่าไม่ใช่เป็นผู้เล่นหลักในการสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ภายใต้สังกัดของอิหร่านหรือแม้กระทั่งการจัดหาอาวุธให้กับระบบการปกครองของทหารซีเรียดั้งเดิมบาซาอัลอัสซาดที่ทันสมัยก็มีน้อยส่วนมากจะเป็นอาวุธยุคเก่าแต่ก็มีความหลากหลายและเน้นไปที่ปริมาณซึ่งเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับกรุงมอสโกเอาไว้อิสราเอลที่ก็เกรงใจรัสเซียจะตอบสนองต่ออิสราเอลในรูปแบบของการจัดหาอาวุธที่มีศักยภาพสูงเพิ่มเติมให้กับอิหร่านหรือซีเรียนั่นเองนะเพื่อใช้ในการโจมตีกับอิสราเอลแต่มาหลังๆมานี้สัญญาณที่ดีระหว่างรัสเซียและอิหร่านกลับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทำให้สื่อข่าวเชื่อกันว่านี่เป็นอีกหนึ่งผลกระทบที่รัสเซียเอียงไปหาอิหร่านมากจนเกินไปซึ่งจากการเผยแพร่ข่าวอย่างเป็นทางการปัจจุบันนั้นกระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้มีการจัดหาระบบ Patriot แบบครบชุดให้แก่ยูเครนไปแล้วจำนวนสามระบบจากเยอรมันสามระบบทั้งนี้ยังมีรถฐานยิงอีกจำนวนหกคันเนเธอร์แลนด์บริจาคอีกห้าระบบนะครับผมโรมาเนียและนอร์เวย์ที่ก็ได้บริจาคเงินทุนให้กับสหรัฐในการสนับสนุนซื้อระบบป้องกันภัยอากาศให้แก่ยูเครนซึ่งก็ถือว่ายังมีไม่ได้เยอะนะและก็มีหลักฐานว่าระบบ Patriot จำนวนหนึ่งนั้นถูกทำลายไปแล้วบ้างจากการโจมตีของรัสเซียดังนั้นหากยูเครนได้ระบบ Patriot ไปมากกว่า เก้าสิบ หน่วยแน่นอนนะครับผมเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที ความสำเร็จของรัสเซียจะลดน้อยลงไปอย่างหลายเท่าตัวเลยนะ ก็สำหรับความพิเศษของระบบ Patriot นั้นก็สะเทือนเลื่อนลั่นอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของราคานะ ที่ก็มีตัวเลขในการดีลซื้อขายออกมาจากประเทศคู่ค้าของสหรัฐ เคยเจอแพงสุดเนี่ยระบบหนึ่งอยู่ที่หน่วยละ หนึ่งหมื่น ล้านบาทไทยกันเลยทีเดียว นี่เราเพิ่มอีก ห้าพัน ล้านเนี่ยไปซื้อเรือรบฟริเกตภูมิพลลำที่สองมาได้เลยนะ แต่นั่นก็คือราคาในอดีตทั้งนี้ในหนึ่งระบบจะประกอบไปด้วยรถฐานยิงกี่คัน ยังไม่เคยมีข้อมูลในตรงนี้ประกอบกับรถบัญชาการด้วย แต่แน่นอนนอกจากเรื่องของราคาที่น่าปวดหัวของ Patriot แล้วระบบดังกล่าวนี้ยังเป็นที่รู้จักกันดีในยุคสมัยนี้ว่าเป็นอีกหนึ่งระบบป้องกันภัยอากาศนะครับผม ขอใช้คำว่ารองท็อปกันแล้วกันนะ ของทางฝั่งสหรัฐที่เป็นหน้าเป็นตา แม้จะไม่ใช่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของระบบป้องกันภัยอากาศของสหรัฐ แต่มันก็ถือมีศักยภาพทางด้านการรบที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัว และนานาชาติพันธมิตรของสหรัฐต่างไว้วางใจกันแทบจะทุกประเทศเกาหลีญี่ปุ่นเยอรมัน ต่างมีระบบดังกล่าวนี้ไว้ใช้งานรวมถึงในสงครามครั้งนี้ด้วยยูเครน ยกย่องว่านี่เป็นระบบที่เหนือความคาดหมายนะ คือสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วสูง รวมถึงครั้งหนึ่ง เคยมีข่าวว่า Patriot เคยยิงเครื่องบินรบซู สามสิบห้า รุ่นรองท็อปของทางฝั่งรัสเซียตกได้ด้วย เลยทำให้ทางฝั่งของรัสเซียต้องมีการตั้งเขตแนวห้ามบิน ออกจากแนวชายแดนของยูเครนและรัสเซียล่นถอยหลังไปไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งการเล่าขานนี้ก็ไม่ใช่ว่าระบบป้องกันภัยตัวอื่นที่สหภาพยุโรปจัดส่งไปให้แก่ยูเครนจะไม่ได้ดีนะครับผมเพียงแต่ในเรื่องของการอวดคุณสมบัติการทำสกู๊ปข่าวต่างๆ ระบบ Patriot ค่อนข้างจะดังกว่าเพื่อนนั่นเองนะ